بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการถ้อยคำแห่งกำลังใจอยู่ในขณะนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ชูกรขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับความโปรดปรานของพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงประทานให้กับพวกเราทุกคน พี่น้องครับเรื่องของความสุขเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนนั้นมีความปรารถนาเป็นอย่างมาก ผมพูดหลายต่อหลายครั้งนะครับว่าคงไม่มีมนุษย์คนไหน ที่จะบอกได้ว่าตัวเองนั้นไม่ต้องการความสุข มนุษย์ทุกคนต้องการความสุขในชีวิตด้วยกันทั้งสิ้น รายการถ้อยคำแห่งกำลังใจผมเองก็จะพยายามนำเอาถ้อยคำที่จะมาเติมเต็มความสุขให้กับพวกเรา หรือพยายามที่จะนำเอาถ้อยคำที่จะทำให้เราได้รู้ถึงวิธีการที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขมาพูดคุยกับพี่น้อง ความสุข มันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่เรื่องของการที่เรามีทรัพย์สินเงินทองเพียงอย่างเดียว หลายคนมักเข้าใจว่าความสุขเกิดจากการมีทรัพย์สินเงินทองที่มากมาย ทรัพย์สินเงินทองจะช่วยบรรเทาความทุกข์ได้ ทรัพย์สินเงินทองสามารถที่จะทำให้ได้รับมาซึ่งความสุขได้ ถามว่าผิดไหมที่จะคิดแบบนี้ ก็ไม่ผิดที่จะคิดว่าทรัพย์สินนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มีความสุข แต่ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นทั้งหมดของความสุขมันอาจจะอำนวยความสุขให้เราได้ในบางเรื่องในบางประการ มันไม่ได้เป็นคำตอบว่ามีเงินมีทองมีทรัพย์สินมากมายก่ายกองและชีวิตของเรานั้นจะมีความสุขบางคนมีเงินมหาศาลพี่น้องครับแต่หาความสุขในชีวิตไม่ได้เลย ไม่รู้จักเลยว่าความสุขคืออะไร มีเงินมากมายมหาศาลแต่กลับกลายเป็นว่าคนในครอบครัวพี่น้องต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันอันเนื่องมาจากทรัพย์สินที่ตัวเองมีมรดก มีปัญหากัน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเรามีเงินเป็นพันล้านมีเงินเป็นหมื่นล้านแต่มีปัญหากันเรื่องของมรดกแบ่งกันจัดสรรกันไม่ลงตัวทะเลาะวิวาทกัน จนกระทั่งนำพาไปสู่การสังหารกันอันนี้ก็เกิดขึ้นในสังคมของเรานั่นหมายความว่าทรัพย์สินเงินทองที่มีนั้นมันก็ไม่ได้อำนวยให้เรานั้นมีความสุขอย่างแท้จริง หรืออำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศ ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่อำนวยความสุขให้กับเราแต่ไม่ได้เป็นทั้งหมดของความสุขเพราะบางคนมีอำนาจมีบารมีมีเกียรติยศเป็นบุคคลที่คนในสังคมนับหน้าถือตายกย่องแต่กลับกลายเป็นว่าหาความสุขในชีวิตไม่ได้เลยความเป็นส่วนตัวไม่มีเลย สายตาทุกสายตาในสังคมต่างจับจ้องไปที่คนคนนั้นแน่นอนว่าความสุขก็ไม่เกิดขึ้นแม้ว่าตัวเองจะมีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศคนในสังคมยกย่อง และอะไรคือความสุขที่แท้จริงอะไรคือความสุขที่จะเป็นความสุขที่ถาวรวันนี้มาฟังคำตอบจากเชคอัสซาดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ดูนะครับว่า เชคอัสซาดีได้บอกเอาไว้อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของความสุขที่ถาวร เชคอัสซาดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่า สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญต่อสิ่งที่จะทำให้ได้มาซึ่งความสุขที่ถาวร สิ่งสำคัญดังกล่าวนั้นก็คือความยำเกรง พี่น้องครับ สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความยำเกรง เพราะความยำเกรงเมื่อเราได้ให้ความสำคัญกับมันแล้ว มันจะนำพามาซึ่งความสุขที่ถาวรสรุปง่ายๆว่าถ้าเราต้องการความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่จะเกิดขึ้นกับเราทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าเราจะต้องเป็นบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นั่นหมายความถึงเราจะต้องตรวจสอบตัวของเราเองว่าเรานั้นเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ ความยำเกรงนิยามของมันโดยทั่วไปคือ ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม เป็นการปกป้องตัวของตัวเองให้ปลอดภัยจากการถูกลงโทษในไฟนรก อะไรคือการที่จะปกป้องตัวเราให้ปลอดภัยจากการถูกลงโทษในไฟนรกก็คือการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เราก็จะได้เข้าสวรรค์ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเราก็จะไม่ถูกโยนลงไปในขุมนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความยำเกรงที่จะต้องมีอยู่ในตัวเรา ตรวจสอบตัวเองง่ายๆว่าเราเป็นคนที่มีความยำเกรงไหมดูซิว่าสิ่งที่เป็นบทบัญญัติตามหลักการของศาสนาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้เราทำเนี่ยเราทำสิ่งนั้นไหมทำมันจนสุดความสามารถหรือไม่อัลลอฮ์ใช้ให้เราละหมาดเราละหมาดอย่างดีไหม เราทำเต็มที่ไหมอ่ะถ้าเราไม่ไหวในการที่จะละหมาดในสภาพที่เรายืนแน่นอนว่าหลักการศาสนาการยืนละหมาดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้ามันไม่มีความสามารถจริงๆมันจะต้องนั่งเพราะยืนไม่ไหวด้วยกับอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เรายืนละหมาดไม่ได้ นั่งละหมาดเนี่ยเราทำไหม เรามีความพยายามอย่างเต็มที่ไหมกับการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติบัญชาให้เราได้ปฏิบัติถือศีลอดเราเต็มที่ไหมจ่ายซะกาตไหมไปประกอบพิธีฮัจญ์ไหมหรือความดีอื่นๆเนี่ยเราทำเต็มที่หรือเปล่าในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราทำ ถ้าวันนี้ เราทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างเต็มที่อัลฮัมดุลิลละห์ แล้วมาดูต่อว่าเมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ใช้เราปฏิบัติแล้วเนี่ยไอสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยเราออกห่างจากสิ่งนั้นไหมยุติไหมเลิกไหมกับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้าม สูบบุหรี่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามไม่ให้เรานั้นทำลายชีวิตของเราเอง ท่านนบีก็บอกเอาไว้ว่าไม่ให้เรานั้นทำให้เกิดความเสียหายขึ้นกับตัวเองและทำให้เกิดความเสียหายขึ้นกับผู้อื่นอันนี้นบีห้ามนบีห้ามไม่ให้ก่อให้ไม่ให้ก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวเองและก่อความเสียหายกับผู้อื่นอันนี้เป็นสิ่งต้องห้ามการสูบบุหรี่คือการทำลายชีวิตของเราเอง นั่นหมายความว่านี่คือสิ่งต้องห้ามเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเป็นสิ่งที่นบีห้ามเอาวันนี้เรายุติไหมเราหยุดไหมเราออกห่างจากสิ่งนี้ไหมถ้าวันนี้เรายุติเราออกห่างเราเชื่อฟังอัลลอฮ์และเชื่อฟังนบีด้วยกับการยุติสิ่งที่มันไม่ดีต่างๆอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือคุณลักษณะของเราที่บ่งบอกว่าเราเป็นบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับในอัลกุรอานหลายต่อหลายอายะห์ด้วยกันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเรื่องของความยำเกรงการพูดถึงของอัลลอฮ์ในอัลกุรอานที่เกี่ยวข้องกับความยำเกรงเป็นการพูดเชิงบังคับ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนโอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์อย่างแท้จริงเถิดและพวกเจ้าอย่าตายเป็นอันขาดนอกจากว่าพวกเจ้าจะต้องจะตายหรือจบชีวิตในในสภาพที่พวกเจ้านั้นเป็นมุสลิมเป็นผู้ที่นอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือคำสั่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กำชับเราสั่งเราให้เราได้เป็นบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ใช้ให้มีความยำเกรงเนี่ยอัลลอฮ์ใช้คำว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเพราะอัลลอฮ์อัลลอฮ์รู้ไงว่าผู้ที่ศรัทธาเท่านั้นจะอยู่ในสถานะของบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรียกร้องผู้ศรัทธาเป็นการเฉพาะ ให้ผู้ศรัทธานั้นได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความยำเกรงอย่างแท้จริงความยำเกรงอย่างแท้จริงก็คือความยำเกรงที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความจริงจังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุ่มเทสุดกำลังความสามารถในการที่จะเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความยำเกรงอย่างแท้จริง และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกไว้ในอัลกุรอานอีกว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุม พวกท่านพวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ จนสุดความสามารถของพวกท่านเถิด ให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์จนสุดความสามารถอย่างสุดกำลังความสามารถพี่น้องครับนี่คือความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้กับเราเช่นเดียวกัน อัลลอฮ์ใช้ให้เรามีความยำเกรงต่อพระองค์นั้นพระองค์ให้เราได้รู้ว่าจงยำเกรงต่อพระองค์ อย่างสุดความสามารถของเราหมายถึงถ้ามันเกินกำลังความสามารถของเราแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเราไม่เอาผิดไม่เอาโทษกับเราพระองค์รู้แล้วว่าเต็มที่แล้วกับความยำเกรงที่คุณมีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเดือนรอมฎอนจำเป็นที่จะต้องถือศีลอดแต่ในเดือนรอมฎอนเรามีอาการป่วยไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้อยากที่จะถือศีลอดแต่ไม่มีความสามารถที่จะถือศีลอดได้ในวันดังกล่าวเพราะเรามีอาการป่วย เราเต็มที่แล้วที่เราอยากจะยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มันไม่ไหวจริงๆอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาโทษอัลลอฮ์ละเอาไว้สำหรับคนป่วยในช่วงของเดือนรอมฎอนที่เขาจะไม่ถือศีลอดแต่เขาจะต้องไปถือศีลอดใช้ในเดือนอื่นในวันอื่นหลังจากเดือนรอมฎอน นี่คือความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดให้กับผู้ศรัทธาให้ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนสุดความสามารถที่เขามีแต่เรื่องใดที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยต้องออกห่างอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น และความยำเกรงนั่นเองพี่น้องครับจะนำพามาซึ่งสิ่งต่างๆที่ดีในชีวิตของเรา หนึ่ง ความยำเกรง จะทำให้คนคนนั้นได้พบเจอกับทางออกที่ดีและอัลลอฮ์จะทรงเพิ่มพูนปัจจัยยังชีพที่ดีให้กับเขา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าวะมัยยัตตะกิลลาฮะยะจอัลละฮูมัครจาวะยัรซุกฮุมินไฮซุลายะฮตะซิบ และผู้ใดยำเกรงอัลลอฮ์พระองค์ก็จะทรงหาทางออกให้แก่เขาทำให้เขาได้เจอกับทางออกที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาและจะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่เขาจากที่ที่เขานั้นมิได้คาดคิดมาก่อนเลยให้แบบเต็มที่เลยคิดไม่ถึงว่าจะได้รับปัจจัยยังชีพนั้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือผลของความยำเกรงที่เกิดขึ้น สอง ความยำเกรงทำให้กิจการงานต่างๆของเรานั้นมีความง่ายดายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะมัยยัตตะกิลลาฮะยะจอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรอ และผู้ใดยำเกรงต่ออัลลอฮ์พระองค์จะทรงทำให้กิจการของเขาสะดวกง่ายดาย นี่คือสัญญาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งสัญญาว่าจะให้ทางออกที่ดีกับผู้ที่มีความยำเกรงและเพิ่มพูนริสกีให้กับเขาโดยที่เขาคาดไม่ถึงและคำนวณนับไม่ได้สองสัญญาว่าจะให้คนที่มีความยำเกรงนั้น มีความง่ายดายในกิจการงานต่างๆอะไรที่ว่ายากแต่เมื่อเรามีความยำเกรงแล้วนั้นกิจการงานต่างๆเหล่านั้นก็จะเป็นกิจการงานที่ง่ายสำหรับผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สามผู้ที่มีความยำเกรงจะได้รับทางนำและประสบกับความสำเร็จอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่ห้าว่าอูลาอิกะอะลาฮุดัมมิรร็อบบิฮิมวะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนอัลลอฮ์พูดถึง คุณลักษณะของผู้ที่มีความยำเกรงในอายะห์ก่อนหน้านี้แล้วอัลลอฮ์ก็บอกไว้ในอายะห์นี้ว่าคนเหล่านี้แหละคนที่มีคุณลักษณะที่เป็นผู้ที่มีความยำเกรงนี่แหละพวกเขาเหล่านั้นอยู่บนทางนำจากองค์อภิบาลของเขาและพวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับอันเนื่องมาจากการที่เรานั้นเป็นบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าความยำเกรงถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรานั้นได้พบเจอกับความสุขที่ถาวรเป็นความสุขที่เราจะได้รับในโลกนี้เพราะอัลลอฮ์จะให้ผู้ที่มีความยำเกรงได้พบกับทางออกที่ดีมีปัจจัยยังชีพที่เพิ่มพูนเป็นผู้ที่ได้รับความง่ายดายในกิจการงานต่างๆเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนี่คือความสุขที่เกิดขึ้นในดุนยาและอาคิเราะห์แน่นอนบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายก็จะได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งนั่นถือว่าเป็นความสุขที่ถาวรที่ผู้ศรัทธานั้นจะได้รับพี่น้องครับสรุปสุดท้ายง่ายๆเข้าใจว่าความยำเกรงนำมาซึ่งความสุขที่ถาวรวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์